เต๋า
แต่มาคู่เนี่ย คิดถึงไม่เจอสองเดือน
Happy New Year
มีอะไรให้ให้ iPad เอาเต่าให้อ่ะ ให้ให้ ถ่ายรูปคู่หน่อยดิ ไม่มีอะไรให้อ่ะ อ่ะพี่พี่เอ๋พี่เอ๋ถ่ายแล้วกัน
เอาอันนี้ได้ไหมถ่ายอันนี้ได้ไหม
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ย
พี่ตุ้ย
มันมืด
เมื่อจัง
เขามีหน้าที่ตุ้ยคือหาเหยื่อ
เอ้ยยายยื่นดิเดี๋ยวพี่ต่อจะเก็บของ
อ่าอ่าเอาเอามีข้างหน้าพี่เลย
หนึ่งสองสาม
รู้หมดเลยแม่งซื้อของกัน เอ๋ iPad ด้วย ถ่ายไปไม่เป็นไร
ลืมไปแล้วอ่ะ
มันจะคิ้วหรือตา
ลืมไปแล้วอ่ะ หนึ่งสองสาม
เอาไปฝั่งนี้เออ
เดี๋ยวก่อนก็ได้
เต่ารับของน้องหน่อย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปล่าเปล่าเปล่า
ให้ต่อถ่าย
ไม่อยากถ่ายรูป
ได้ได้
มันเหมือน
พี่จอย
หืม
ไม่ไม่
แต่เซลก้าติดเราไหมเนี่ย ไม่สิพี่แนน
ระวังของ
ระวังกระเป๋านะแป๊บ
ระวังกระเป๋านะ
แม่ก็ได้
แบดสเปล
From toilet
เอาเลยถ่ายรูปเลยถ่ายรูปมาพร้อมกันสิบมืออะ พร้อมอะไรของเรานะ
นี่กูได้หมดเลยไหนเนี่ย โชคดีว่ะเจอนี่กับลูกนี้
จอย
เนี่ยชัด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 
โอ้ my god
ไม่ใช่เวลาเวลาเต่ง
กำลังติ่งอย่าพึ่งค่ะ
น่าจะ smell
smell มากอะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ต่อแล้วจะตายแล้ว smell แบบ
อืมกลิ่นแรงมากกลิ่นถึงพี่อ่ะ
ต้องดมต้องดมพี่เต๋าเป็นการแก้ ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เต๋า
อะไรคืออะไรไม่รู้
smell
smell มาก
เหมือนหัวเลย
ขออากาศหายใจ
ผ่านไหม ผ่านปะ ผ่าน ไม่ผ่านไม่
ไม่ได้ยินหรอกเพราะว่าเพราะว่า มันคาดแมส
อ๋อ
ยืมแมสหน่อยดิ
มันอยู่
เออ ต่ออยู่ไหม
ไปใช้อันเดียวกัน
ยืมแมสหน่อย
ผ่าสองข้างเลยเหรอ เต๋า ผ่าฟันคุดน่ะ ข้างเดียวเหรอ
บวมไหมดูดิ
บวมเปล่า ไม่บวมว่ะ
ไม่บวม พูดแต่พูดไม่ได้
ผ่าวันไหนผ่านาน
ผ่ามานานยังเนี่ย อะไรเดี๋ยวชิโบชิเบะ
คืออะไร
อะไรสีแดง
วันอาทิตย์เหรอ
อะไรอ่ะไม่เข้าอ่ะ จนเข้ามาทางนี้จนเนี่ยเข้ามาทางนี้เข้ามาหน้ารถพี่มาทางหน้ารถพี่อ่ะ
ไปยังอ่ะโอ้ยยังสเมลพี่เต๋ายูแมส ยังพี่เต๋ายูแมส
สีฟ้าวันศุกร์ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเต๋าถ่ายด้วยไม่ใช่เวลาไม่ใช่เวลาพี่จอยพี่จอยคือเด็ดอ่ะ
ให้พี่จอยไป
ที่สำคัญกูไม่มีตังค์
เสาสามเอ็ดจะหายทันไหมอ่ะ สามเอ็ดจะหายไหมอ่ะ ไม่หายเอาร้องเพลงไงอ่ะไม่หายอ่ะ
ทำท่าประกอบ เด็กก่อนแล้วกัน
เฮ้ยนี่ถ่ายไปไม่ชัดชัดถ่ายคนอื่นก็มัวมัวนะ ปิดทั้งหมดเลย โอ้ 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 ถ่ายอ่ะ เออเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เราอะไรร่วงปากการ่วงปากการ่วง
ต่อยูแมสหน่อย
กล้องใหญ่ได้
พี่เต๋า
พี่เต๋าทางนี้ด้วยลูก
ติดติดเขาปะเนี่ยไอ้แพร
หมายถึงแบบ
ให้เขาถ่ายให้แพรแล้วแพรก็หาย
ขอรูปนึงได้ไหม
แล้วยังไงพี่น้องพี่น้อง
โอ้ my god โอ้ย
หนึ่งสอง ตลกว่ะแก เอาเอาเอา ไปแล้วนะไปไหน อ๋อ
หมายอะไร
เออไม่เป็นไรค่ะ
ชอบมา
ฮะ อุ้ย มึง ตายแล้ว
เอาไหม
ไม่เหรอ
ไม่สนใจเราเลย
โอ้โหจอดรถใกล้กัน
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ทำไมต้องเก็บมือ
ไม่รู้ว่าทางไหนอะทางไหน
อ้าวอุ้ย
อะไรคนละพูดอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้มาพี่มาทางนู้นเขาพูดอะไร
อุ้ย ของตัวเองทำจมูก
เอาไงดีเนี่ยเอาแล้วไงไม่เคยพูดอ่ะ
โอ้ต้องไปเรียกอยู่นี่
แล้ว
นี่ ทำไมไม่ได้ไป เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปีนเดี๋ยวไปปีน
ขอชอเหรอ ใครขอลูก ย้อนแสงว่ะ กระชาขึ้นแล้วเหรอยัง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 
อยู่ที่บ้านหนาวไหมที่บ้าน
ฮะ พี่ชายอย่าเพิ่งไป
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อะไรอ่ะ เอาด้วยอะไรอ่ะ เอาด้วยไอ้เบสเบสหยิบมา
แจกอะไรอ่ะ
ขอด้วย พี่เต๋า เห็นแต่ของมากเลย
มาบังเปล่า
อ้าวง่วง พี่ชายอ่ะเพิ่ง ขอ ขอยัง ขอของกระชา
ยังไม่ได้
ไปบอกใกล้ๆไปบอกใกล้
พี่น้ำ พี่น้ำไปไหนอ่ะ
ๆอ่ะ พี่เต๋า
โอ้ยปฏิทินพี่ดีอ่ะ
ร้อนอ่ะ
ทำไมรถร้อนจัง
อุ้ย พี่ไฟมึงถ่ายพี่กระชาแล้วเหรอ บ๊ายบาย
ออกไปแล้วอ่ะ
มันเป็นอะไรที่ special
บอยขอ ถ้าเต่ามันพูดไม่ได้อยู่แล้วแพ้ พี่ต่อไปแล้วว่าพี่ต่อยืนเฉยๆก็ได้ รู้ค่ะเต่ามันพูดไม่ได้อยู่แล้ว ทำไมไม่พูด
แล้ว
เขาบ้านผู้ใหญ่ เต่ามาเกรงใจผู้ใหญ่
ก็อยากหายก็
อ้าวหรือเปล่า เต่าอ่านอะไรอยู่
พี่เต๋าหมดแล้วไม่ใช่หรอหมดแล้วเหรอ ของขวัญน่ะป้าแม่หรือเปล่า ของขวัญน่ะ ของขวัญน่ะ ไหนอ่ะไม่เห็นพี่เต๋าของขวัญน่ะ ของขวัญน่ะ ถอยรถ พี่เต๋าของขวัญแล้วนะทำไมต้องถอยรถไปของขวัญน่ะ ของขวัญ
ระวังรถ ระวังรถนะ
โอ๊ยเราไม่ใช่ของขวัญปีใหม่ด้วย กระจกเค้ก เค้กมือของขวัญนะ ยังไม่หมดเหรอ เยอะยังไม่ได้เลยอ่ะคนนี่ยังกดได้หน่อย ส้มได้ป่ะเนี่ย ไม่เอาดูหน้าดิ หน้าอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมน่ารักอ่ะ เออ เมื่อกี้เราย้อนแสง ถ่ายรูปไม่ได้ โอ้โหพวกเราต้องมีปัญหาตลอดเวลาไม่เป็นไรอันสองลูกพี่กระชาเราไม่ขอส้มเราขอช้อน แล้วเดี๋ยว
เห็นไหมเร็วชา ไปดิ
ทำไมคนอื่นน่ารักอ่ะ
เออ กระชา ชา
ร้อนนะ
นี่คือโทรศัพท์
ร้อน
เฮ้ยใหม่ถ่ายแล้วใหม่จะซ่อมพี่เข้าก่อน
หมูดิ้นวะ
เดี๋ยว
โอ๊ยร้อน อาชาขอรูปนึงครับ
ใจร้ายอ่ะ
ไม่ได้ยิน
อาชา
มา
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
โอ้ยกว่าจะให้
ชาพี่ขอรูปนึงอ้าวไม่ได้ยิน
ใจร้ายคือพี่โก้แบบอยากกลับบ้าน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ